นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้พามาดูลูกนกนะครับ นี่นะครับ ลูกนก เป็นลูกนกเป็ดน้ำนะครับ สองตัวนะครับ นี่นะครับลอยอยู่นะครับ ลูกนกเป็ดนะครับ สองตัวนะครับ ตัวที่สาม โน่นนะครับ ตัวที่สามนะครับ ลูกนกเป็ดน้ำนะครับ แม่เขากำลังมานะครับ นู่นนะครับ แม่เขานะครับ แม่น่าจะไม่ใช่นะครับ ตัวนั้นน่าจะเป็นนก นกตูมนะครับ ไม่น่าจะไม่ใช่แม่นะครับ หรือว่าอาจจะใช่นะครับ นู่นนะครับ เขาลง ลงแล้วนะครับ ลงแล้วนะครับ น่าจะเป็นแม่อยู่นะครับ นู่นนะครับ แม่เรียกลูกไปข้างหน้าแล้วนะครับ ลูกกำลังลอยไปนะครับ ลูกกำลังลอยไปหาแม่นะครับ นี่นะครับ อ้าว นั่นอีกตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาไม่รู้โผล่มาจากไหนนะครับ ดำน้ำเก่งมากเลยนะครับ ดำน้ำเก่งมากนะครับ ลงไปอีกแล้วนะครับ โอ้โห ทีแรกก็คิดว่าอะไร นู่นนะครับ โผล่ขึ้น โอ้ มีเยอะเลยนะครับ อยู่ขอบขอบก็มีนะครับ มีเยอะนะครับ แม่เขากำลังเรียกไปนะครับ น่าจะเป็นนก นกตูมนะครับ นกตูมหรือนกเป็ดน้ำ น่าจะเป็นนกตูมนะครับ นกอีลุ่มนะครับ ที่มาร้อง นะครับ น่าจะเป็นนกตูมนกอีลุ่มนะครับ กำลังลอยไปหาแม่นะครับ นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ